สวัสดีครับคุณผู้ชม ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube แล้วก็เพจ Facebook ช.วัชรพล ภารกิจ ช่วยเหลือ รถเทรลเลอร์ครับ พอดี จะเลี้ยวมันเป็นซอยแคบครับก็เลยลงไปเลย แม่
ดินแข็งอยู่ด้วยพี่ ดินแข็งอยู่แน่
ครับ
แกนอยู่แบบนี้ใช้ได้
อ่าเดินสบายเลยครับดินข้างล่างมันแข็งอยู่ครับ
เปิดได้ช็อตเด็ด โอเคเอาแขนกดกดทิ่มๆดูดีๆก่อนเด้อ
<laughs> เดินมาดูแมคโครหน่อยครับเดินอ้อมมา เพื่อที่จะไปกู้หรือว่าไปช่วยเหลือรถเทรลเลอร์หกล้อ บรรทุกรถตีดินครับ ภารกิจกู้ช่วยเหลือโดยทีมงานเสี่ยต้นพนมไพร ทีมงานเพื่อนรักผมเองครับ มาเลเซีย อ๋อพอดีแทร็กเลยครับ ก็ ภารกิจของเราก็จะใช้แมคโครในการประคองนะครับ ในการประคองไม่ให้ รถหกล้อเทรลเลอร์มันพลิกคว่ำตกสระนะครับ แล้วก็จะใช้หกล้อวินนะครับ ในการวินดึงขึ้น รถตีดินนี่มันมันไม่มีแทร็กครับก็คือมันก็คือมายกขึ้นนั่นแหละครับ มายกขึ้น ตอนนี้มันเป็นสระนะครับสระนะครับนี่ สระ เก่าครับมันรกแต่ทีนี้ดินมันขาด กำลังคิดพินิจแล้วก็ วางแผนครับว่าจะเอายังไงรถวินก็รถวินรอแล้วครับตั้งลำรอแล้ว ตรงนี้มันเป็นสระนะครับคือปัญหาเนี่ย สระเก่าครับลึกอยู่เหมือนกันครับ มันเป็นรถตีดินรถตีดินเก่าครับไม่มีแท็ก แท็กหลุดไปข้างนึงครับอันนี้มายกขึ้นนะครับ น่าจะยกเข้าไป ยกไปอู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวดึงวินมาก่อน กีแมคโครเดินลัดมาตรงนี้ครับโชคดีที่ดินแข็งนะถ้าดินอ่อนแมคโครจมนี่เรียบร้อยเลยครับงานยักษ์เลยครับงานช้างเลยล่ะ บรรยากาศช่วงเย็นๆครับแม่ จะใช้ท้อง ท้องบุ้งกีครับในการ ดันช่วยนะครับดันประคอง ไม่ให้มันพลิกตะแคงหรือว่าคว่ำ อ่า อ่า รอสัญญาณรถวินครับ รอลุ้นร่วมลุ้นไปด้วยกันคุณผู้ชม โอ้ย โอ้ยมันจะลงอีกไหมโอเคแล้วครับโอเคเลย แหม วางแผนได้เฉียบแหลมครับ อันตรายเราอยู่เหมือนกันครับมันจะขาด ต้นต้นเฝ้าไปต้นอยู่โดนต้น สีขาดแล้วนี่ มันเป็นสาครับเดี๋ยวทางมันเดี๋ยวมันจะดินจะขาดครับอันตราย เออ กดลงไปครึ่งอาร์มครับ นี่ก็สระนะครับ ฝั่งนี้ก็สระครับ <laughs> แหม ถ้าอยู่นานกว่านี้อีกนิดนึงนี่ทางมันจะทางนี้ขาดได้เลยนะครับเนี่ย อันตรายครับ ทางเล็กๆ อ่ะเดี๋ยวเรา ชมกันไปเรื่อยๆคุณผู้ชม <laughs> ความโชคดีวันนี้ก็คือ ไอ้ พื้นทุ่งนามันแข็งครับ ถ้าไม่อย่างนั้นเราก็มาช่วยไม่ได้ครับ โอ้ <laughs> โอ้ยไปแล้วครับนน โอ้ สั่นครับสั่นสั่นสั่น ครับ โอ้ เดินทางมาตั้งนานเพื่อมาช่วยแป๊บเดียว โอ้ยคุณปู่มาร์คทีตัวเดินยังแรงครับ นี่ครับรถเกียร์รถตีนนะครับไอ้รถตีดินเนี่ยมัน มันไม่มีล้อฝั่งหนึ่งครับ โอ้ แต่มันยูโดนก็นั่นขาดด้วยนั่นน่ะ
เฮ้ยมาเมียบแกไม่เดิน
เดี๋ยวเบิ้งเขาเนี่ยเบิ้งมันมันออกเรื่อยออกเรื่อยนะ เออนี่ โอ้ดินอยู่นู่นครับแต่ว่านี่ลงนี่เลย นี่ครับคือจุดที่แมคโครยืนเมื่อกี้เนี่ยครับมันเริ่มขาดแล้วครับ โอเคครับผู้ชมครับเจอกันใหม่ครับลาละครับ